ครับลูก จะเข้าแล้วเหรอลูก เอา เอา เรียงต่อคิวเลยโชกุน โชกุนข้าวต้มพี่ปังปอนจะเข้าเหรอลูก มันจะเข้าทางนี้เหรอครับพี่ข้าวต้มถบก่อนลูกถบก่อนนะลูกนะถบก่อนนะถบก่อนนะพี่ปังปอนเข้าก่อนนะครับลูก อ่ะพี่ปังปอนเข้ามา เดี๋ยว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 ข้าวต้มไม่ต้องออกลูกข้าวต้มไม่ต้องออกครับลูก อ่ะพี่ปังปอนเข้ามาลูก พี่ปังปอนเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวตังไม่ต้องออกลูกข้าวตังไม่ต้องออกครับลูก เอาแล้วมาเรียกแม่แล้วก็ไปเอาเอาหลอกแม่นี่นาไปโน่นละ หลอกแม่โอ้ ถูกเด็กหลอกแล้วแม่เนี่ย ถูกเด็กหลอกซะแล้วไปนอนนู่นละอืมหลอกแม่ทำเป็นมาเรียกแม่โอ้ น้องก็งง น้องก็งงกันอืม น้องๆก็นั่งต่อ รอเป็นแถวเลย โชกุน โชกุน มาตัง ไม่ไปครับลูกโชกุนเหรอลูก ฮะดูท่าเด็กตกใจ โอ้ตกใจเสียงพี่โชกุนเหรอลูก ดูดูดูท่าตกใจ พี่โชกุนโวยวาย เด็กน้อย เด็กน้อยตกใจเหรอลูก เด็กน้อยตกใจเห็นแม่เป็นไม่ได้เลย เห็นแม่เป็นไม่ได้เลยนะ อืม อืม ไปแล้วรอบสอง <laughs> อ่ะตอนนี้เข้าแน่ใช่ไหม จะหลอกแม่ไหมเนี่ย โชกุนถอยไปก่อนครับลูกโชกุนถอยก่อนครับผม ส้มส้มนอนอยู่ โชกุนถอยก่อนครับอ่ะมา มาลูกมา <laughs> เข้ามา เข้ามาเร็ว เขาตังไม่ต้องมา โอ้ยเปิดประตูทีก็รอออกกันเต็มเลยโชกุนก่อนครับลูก โอ้ยพี่กุยไม่ต้องมุดเอาก็เข้ามาสักทีสิลูก เปิดเยอะไม่ได้น้องจะวิ่งออกลูก เข้ามาลูกโอ้ยเลิกหลอกแม่ได้แล้วลูก ทำไมต้องหลอกแต่แม่เนี่ยฮะ ให้แม่ถูกหลอกทำไมเนี่ยฮะฮะ ฮะ โอ้ เอาตกลงจะเข้าไม่เข้าเนี่ย อืม อืม ดูโชกุนอยากออกมากเลย ปอนเอ้ยโอ้ยนอ อีหยังวะเอ้าพี่กุ้ยก็จะมุดออกเนี่ย เนี่ย ปิดละ เข้าหน้าบ้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่พาเข้าหน้าบ้านนะ เดี๋ยวพาเข้าหน้าบ้านนะลูกนะ ไปละไปหน้าบ้านละ กินยังไงให้หลับคาถ้วยข้าวลูก พอได้ยินเสียงแม่ก็ลุกไปเลย กินเก่งมาก หลับคาถ้วยข้าว